ผู้ก่อตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อดังระดับโลก ยังบอกเลยครับ โอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็นครึ่งต่อครึ่งกันแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Air Asia ใครๆก็บินได้ สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค ดอท คอม
ผู้ก่อตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อดังระดับโลก ยังบอกเลยครับ โอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็นครึ่งต่อครึ่งกันแล้วครับ ท่านผู้ชมรู้จักเรย์ ดาลิโอไหมฮะ ถ้าถามคนทั่วไปก็ตอบกลับคุณบัญชาก็ว่าไม่รู้จักหรอกครับ <laughs> แต่ถ้าถามคนในวงการตลาดทุน คนอยู่ในวงการหุ้น คนอยู่ในวงการ hedge fund กองทุนประกันความเสี่ยง คนอยู่ในตราสารหนี้นะฮะ คนอยู่ในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนบอกอ๋อร้องอ๋อทันทีรู้จักนะเรย์ ดาลิโอนะอายุเยอะละ เจ็ดสิบ กว่าปีนะเป็นคนเก่งนะเป็นคนตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีชื่อว่า Bridgewater Associates แล้วเป็นคนเขียนหนังสือด้วยนะฮะ แล้วคนที่แบบอยู่ในวงการชอบอ่านหนังสือหรือคนวงการตลาดทุนเนี่ยก็จะติดตามผลงานในการอ่านหนังสือเล่มนี้หนังสือเขาดังนะฮะ หนังสือเล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วย มีชื่อว่า Principles for Dealing with the Changing World Order ถ้าผมแปลภาษาไทยนะก็หมายความว่า หลักของการที่จะเผชิญหรือดีลกับ การเปลี่ยนแปลง เขาเรียกอะไรฮะการจัดระเบียบโลกอะไรประมาณนั้นผู้ฟังดูแล้วหนังสือเครียดน่าดูเลยนะแต่ว่าเป็นหนังสือที่ bestseller นะฮะที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะงี้ครับ เรย์ ดาลิโอเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนอกจากเป็นมหาเศรษฐีเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นชั้นลายครามนะเป็นคนที่ก่อตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เรียกกันว่า Bridgewater Associates กองทุนประกันความเสี่ยงเราเรียกว่า Hedge Fund จำได้ใช่ไหมครับ เดเลเลเรย์ ดาลิโอออกมาให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับบอกว่าถ้าถามส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเขามองว่าสงครามสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสติดอาวุธในดินแดนปาเลสไตน์ครั้งนี้มันมีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกัน ที่จะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งเนื่องจากว่าขณะนี้มันมีความแตกต่างทางด้านแนวความคิดหลากหลายประเทศรวมถึงที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนี่คือสิ่งที่เรย์ ดาลิโอพูดถึงนะแล้วก็บอกต่อไปว่าดูเหมือนว่าจะเกิดผลกระทบอย่างอันตรายในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์ นั้นเขามองว่ามันมีความเสี่ยงนะ และดูมันจะมีเรื่องของการที่จะขยายวงจากความขัดแย้งขึ้นไปเป็นระดับของภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับ เรย์ ดาลิโอพูดต่อไปครับว่าเหตุผลที่สำคัญและอยู่ในระดับต้นๆเลยนะฮะคืออะไรทราบไหมครับ มันจะมีโอกาสในการเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนผ่านจากข้อขัดแย้งในวงจำกัดไปสู่สงครามนานาชาติหรือกลายเป็นที่เรียกภาษาชาวบ้านก็เรียกกันว่าสงครามโลกที่รุนแรงเกินจะควบคุมได้ของทั้งสองประเทศ นี่คือมหาเศรษฐีคนนี้พูดถึงนะครับและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพอมันเกินการที่จะควบคุมของฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง แล้วเริ่มมีประเทศมหาอำนาจเข้ามาร่วมด้วยนั้นนี่คือสิ่งที่เรย์ ดาลิโอขีดเส้นใต้ไว้ โอกาสในการจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจากสิ่งที่เขาเคยมองเอาไว้ในอดีตผ่านมาประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็บอกว่าตอนนี้โอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือครึ่งครึ่งกันเลยครับ ครึ่งต่อครึ่งนะคือครึ่งหนึ่งก็มีโอกาสเกิดอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่มีโอกาสเกิดนะครับ การให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ยนะ เขายังพิมพ์บทความแนวคิดที่เขาเชื่อว่าทำไมโอกาสการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยขณะนี้ขึ้นมาเป็นครึ่งต่อครึ่งแล้วก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลชื่อดังที่มีชื่อว่า LinkedIn ของเขาเองเนี่ยนะครับโอ้ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาสะท้อนเรื่องนี้ได้อย่างได้อย่างน่าสนใจนะครับอย่าลืมนะฮะคำถามที่ผมตั้งไว้ระหว่างแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น กับขึ้นค่าแรงทั่วไทยสี่ร้อยบาททุกจังหวัดอันไหนมีผลต่อเศรษฐกิจไทยมากกว่ากันนะครับพิมพ์ครับใครคิดว่าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น พิมพ์ หนึ่งหมื่น ฮะใครคิดว่าค่าแรงสี่ร้อยพิมพ์สี่ร้อยพอนะครับ การให้สัมภาษณ์ตรงนี้นี่นะครับเรย์ ดาลิโอมองว่าสหรัฐอเมริกาและจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยต่างก็เป็นสองขั้วมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลทั้งเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศทั้งคู่นะครับทีนี้ความตึงเครียดของอิสราเอล และก็ ฮามาสติดอาวุธเนี่ยนะครับในมุมมองของมหาเศรษฐีและนักลงทุนรายข่าวคนนี้บอกว่ามันยังสามารถอยู่ในวงจำกัดและดูแลจัดการกันเองได้ โดยที่ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีความช่วยเหลือหรือว่าการแทรกแซงอิทธิพลทางการทหารจากทางด้านของยักษ์ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเมื่อไหร่ขยายวงการสู้รบทางทหารและปูทางไปสู่สงครามในวงกว้างแล้วก็นี่แหละครับคือสิ่งที่จะเรียกได้เต็มปากว่าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามซึ่งเป็นไปได้ด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่เขาพูดกันต่อไปเนี่ยนะครับก็คือว่า ถ้าเราดู ในขณะนี้เนี่ย ข้อขัดแย้งหรือความรุนแรงความขัดแย้งทางด้านการใช้กำลังเข้าปะทะกันในโลกใบนี้ปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นอยู่สองพื้นที่ใหญ่ๆล่าสุดในปัจจุบันก็คืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาสติดอาวุธซึ่งอยู่ในประเทศอิสราเอล ก่อนหน้านี้มาเป็นเวลาสองปีคืออะไรครับยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งก็ชัดเจนว่ามีการใช้กำลังทางทหารปฏิบัติเข้าต่อกันและเกิดความสูญเสียของมนุษยชาติและความเสียหายทางเศรษฐกิจแม้ว่าความรุนแรงตรงนั้นจะยังคงเกิดขึ้นแบบชนิดที่ประปรายประปรายกันอยู่ก็ตามคือไม่แรงกันเหมือนกับตอนที่กุมภาพันธ์เมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เขามองพื้นที่สองจุดตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดเชื่อมโยงกันได้แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวอย่างมากซึ่งทำให้เรเรย์ ดาลิโอก็ถึงได้ออกมาเตือนนะครับว่าสิ่งที่เขามองว่าสองปีที่แล้วโอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีมันขยับขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างชนิดที่เหลือเชื่อจริงๆนะฮะ สิ่งที่เขามองต่อไปนะครับก็คือว่า ความขัดแย้งที่เป็นระดับภูมิภาคหรือบางคนเรียกเป็นศัพท์สวยหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับถ้าเกิดการเชื่อมโยงของความขัดแย้งทั้งสองจุดโดยประเทศมหาอำนาจ ยักษ์ใหญ่ทั้งสองฝ่ายซึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อนะฮะ จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากที่สุดนะฮะซึ่งอันนี้ก็คงต้องตามกันต่อครับว่าหลายคนจะมีคำถามก็คือว่าใช่เวลาแล้วหรือยังที่แต่ละฝ่ายมีศักยภาพพอในการจะทำให้เกิด สงคราม อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะเพราะอย่าลืมว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้ก็กระทบทุกประเทศทั่วโลก ตะวันออกกลางเป็นมหาอำนาจก็จริงแต่ใช่ว่าจะพอใจกับราคาน้ำมันที่เขามีอยู่ ถูกไหมครับหรือแม้แต่เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ก็เป็นผลที่อาจจะเกิดปัญหาตามมาก็ได้นะฮะดังนั้นเรย์ ดาลิโอก็มองเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจและเชื่อว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งต่อไปของเรเรเรย์ ดาลิโอเนี่ยนะฮะหวังว่าคงไม่ขึ้น โอกาสหรือความเป็นไปได้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามซึ่งอันนี้ทำให้ทุกคนกำลังติดตามนะอยู่นะครับว่ามันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ